ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าอีกคือเก่าเนาะครับเนาะครับ ก็พบพ้อกันเหมือนเดิมครับ กับเกษตรในสวน วิถีบ้านๆครับ ก็ ให้อาหารหอยแล้วก็ ตรวจตาดูครับผักถั่วบนบ่อในอ่างเนาะครับเนาะ ครับเป็นหอยเชอรี่หอยเชอรี่กาบทองเนาะ ครับนี่ครับมันกำลังเติบโต กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยครับ เป็นหอยเชอรี่กาบทองนะครับเนาะก็เพาะไว้แต่โดนแล้วล่ะ ครับ ในหัวในสวน ก็อากาศก็เป็นใจแหน่จังหน่อยดอกครับเพราะว่าอากาศบ่ร้อนแห้งจนเกินไปเพราะว่า เพิ่นก็จะได้กินอาหาร แบบง่ายๆครับเพราะว่าบ่ร้อนบ่มีความร้อนเนาะครับแต่เป็นรังสีของความร้อนก็ เพิ่นสิกินอาหารบ่ค่อยดีนะเพราะว่า เพราะว่าน้ำไอ้น้ำเพิ่นร้อนนะครับเนาะ น้ำร้อนแล้วก็ บรรยากาศบ่ให้มันก็กินอาหารบ่ดีนี่ครับ หอยเชอรี่กาบทอง อันนี้เป็นเป็นเป็นชุดสองเลยครับ ชุดแรกเติบโตแล้วอันนี้ชุดชุดสองแล้วครับเนาะ ครับก็ นี่ครับ วิธีการ เอาผักให้เพิ่น แต่ที่สำคัญก็คือ จะช่วยลดต้นทุนนะครับช่วยลดต้นทุนคือเราบ่ต้องไปซื้อหัวอาหาร ให้ยุ่งให้ยาก ไม่ต้องซื้อหัวอาหารครับหาผัก ในสวนของเรา ให้เป็นท่านเองเนาะครับเนาะครับก็ เคล็ดลับดีๆครับกับในหัวในสวนได้ผลประโยชน์แบบหนึ่งก็คือเราบ่ต้องไปใส่ทุนหลายเนาะครับเนาะ ครับก็สำนี้ก็เลี้ยงเพิ่นเติบโตก็สามารถ เป็นเพาะเป็นพันธุ์ขยายต่อไปข้างหน้าได้เนาะครับเนาะ ครับก็ แต่ช่วง สายๆนี่ก็ ก็บ่ทันได้สายปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า พาพี่พาน้องมาเบิ่ง หอยก่อนเนาะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้ง บรรยากาศฤดูแล้งครับ ด้านใต้ผมก็จะจะเป็นจะเป็นเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาไหลครับเลี้ยงเอี่ยนครับปลาไหลเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่า ช่วงนั่นสิพาไปเบิ่งดอกครับช่วง ลงไป ให้อาหารเพิ่นนะครับเนาะครับด้านใต้ครับจะเป็นปลาครับ เป็นสาหน่อยครับในหัวในสวนของเกษตร ครับก็ นี่ครับกำลังกินอาหารอร่อยอร่อยเลยครับ ช่วงเช้านี้ก็เอาเป็นเป็นหอยเชอรี่กาบทองกันเนาะครับก็ ในช่วงใกล้ใกล้ใกล้ตัวครับ เรื่องสาระน่ารู้ใกล้ตัวก่อนนะครับ ครับก็ใกล้กับพี่กับน้องคือเก่ากับเกษตร ในหัวในสวนเกษตร แนวได้ดีเกษตรเบิดครับเพราะว่าที่นี่เป็นเกษตรผสมผสานนะครับร่วมเกษตรพอเพียงเกษตรผ้ามวล ผ้าแซวครับผ้าให้ความรู้ผ้าสนุกสนานครับมือมือวันวันนะครับก็สนุกสนานเป็นผ้าเพื่อนผ้าสนุกมีน้ำ ครับก็ทักทายคือเก่านะครับในช่วงสายๆของเกษตร ครับก็มีแนว ตรวจตาเบิ่งตลอดครับ ครับก็เอาไปสำเร็จสักกันนะครับกับเกษตรในหัวในสวนบ้านเฮาเนาะครับวิถีบ้านๆครับผมสวัสดีครับ